สักยันต์สาลิกาจิกซับลายเส้นสวยๆสีแดงแบบนี้เลยนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมช่างบอสนะครับมาถึงก็ให้ถอดเสื้อเลยนะครับผมตำแหน่งที่จะสักก็ตรงข้อพับแขนด้านซ้ายนะครับผมก่อนอื่นก็ต้องเช็ดผิวให้สะอาดด้วยแอลกอฮอล์นะครับเคลียร์พื้นผิวเตรียมที่จะทาน้ำยาล็อกลายนะครับทาลงไปเล็กน้อยนะครับที่ข้อแขนนะครับผมหรือที่แขนนะครับแล้วก็จะวนๆนะครับผมลงคาถาด้วยนะครับผมยันนี้นะครับผมล้อเล่นนะครับไม่ได้ลงนะครับสักสวยงามอย่างเดียวนะครับผมก็ทาถูทาถูนะครับให้ทั่วบริเวณนะครับจากนั้นก็ ทำแขนให้ตรงๆนะครับแล้วก็แปะลายลงไปเลยนะครับผมตำแหน่งนี้ก็ต้องแปะให้สวยงามนะครับให้มัน balance นะครับตำแหน่งตรงแขนนี้นะครับผมจากนั้นก็กดลายลงไปเลยนะครับแบบที่เราจะสักนะครับกดลงไปนะครับนับในใจ1 2 3นะครับผมนะโมพุทธายะนะครับแล้วก็แกะออกมาเรียบร้อยนะครับผมให้ลูกค้าเช็คดูความเรียบร้อยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ขึ้นเขียงเลยนะครับผมมาถึงขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์นะครับอันนี้ผมก็จะ wrap ชั้นที่จะใช้ทำงานสักในวันนี้นะครับผมก็จะ wrap อุปกรณ์ที่ใช้ทำงานทุกอย่างเลยนะครับที่เราจะสัมผัสนะครับในการสักนะครับอันนี้ก็จะเป็นโฟมสำหรับล้างเช็ดหมึกออกนะครับผมนี่ครับที่ผมกำลังแรปอยู่นี่นะครับ ก็จะตัดแต่งเล็กน้อยครับเวลากดก็จะได้สะดวกนะครับผมนี่ให้สวยงามนะครับผมสำหรับเครื่องที่ใช้ก็จะเป็นเครื่องไร้สายนี่นะครับผมกำลังใช้ผ้าพันกระบอกพันไว้จะได้จับถนัดมือนะครับผมแล้วก็แรปเหมือนกันนะครับตำแหน่งที่เราจะกด เปิดเครื่องปิดเครื่องนี้นะครับเพิ่มไฟตรงนี้นะครับที่เราสัมผัสนะครับต้องใช้แรปพันไว้ด้วยนะครับโอเคครับเทสเครื่องพร้อมแล้วก็เตรียมพร้อมนะครับส่วนสีที่ใช้ก็จะเป็นนี่นะครับ Dark Red นะครับผมเป็นของ Internal นะครับเฉดสีนี้ก็จะให้สีแดงที่ชัดมากๆเลยนะครับยิ่งเวลาลอกนี่ก็ชัดมากๆนะครับอีกอย่างก็ขึ้นกับสีผิวของลูกค้าด้วยนะครับผมความชัดของสีนะครับลูกค้าสักครั้งแรกนะครับผมก็จะแนะนำด้วยนะครับเวลาที่สักนี้พยายามอย่าขยับนะครับเวลาที่ ผมลงเข็มนี่พยายามนอนให้ได้นิ่งที่สุดเลยนะครับผมกั้นหายใจได้ยิ่งดีนะครับถ้าลงเข็มแล้วดึงแขนคืนนี้ก็ไม่ไหวนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นลายเส้นลายมั่วไปเลยนะครับผมไม่ได้นะครับผมต้องแนะนำลูกค้าดีๆนะครับพร้อมแล้วก็เริ่มลงเข็มดูนะครับผมสะกิดเบาๆนะครับนี่นะครับผมก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมก็จะดันไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับสำหรับการสักยันต์ที่เป็นสีแดงนี่นะครับมันก็จะสักยากกว่าที่เป็นสีดำนะครับเพราะว่าสีจะมีความเข้มความหนืดกว่าสีดำนะครับสำหรับสีแดงนี่นะครับบางคนก็จะใช้วิธีแก้ปัญหาในการทำให้สีมันลื่นก็คือใส่น้ำยามิกนะครับหรือผสมน้ำหรือผสมน้ำเกลือได้หมดเลยครับแล้วแต่สูตรใครสูตรมันครับส่วนสูตรผมก็ใส่น้ำยามิกนะครับจะทำให้สีมันลื่นนะครับเวลาสัก สีก็จะไม่เหนืดนะครับเวลาสักก็สักง่ายนะครับผม ไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะค่อยๆทำไปนะครับตำแหน่งที่ผมสักก็จะอยู่ล่างสุดนะครับจะสักล่างขึ้นบนนะครับผมใครที่ถนัดบนลงล่างก็ได้หมดนะครับแล้วแต่นะครับผมเทคนิคใครเทคนิคมันนะครับใช้แบบไหนได้หมดเลยนะครับผมนี่นะครับ จะเช็ดให้ดูนะครับนี่ติดดีนะครับผมสีแดงของ Dark Red นะครับของ Internal นะครับผม นี่นะครับลุยกันยาวๆนะครับ ผมก็จะดันไปหน้าอย่างเดียวเลยนะครับ การตึงผิวก็พยายามอย่าตึงขวางแนวเส้นนะครับ ให้ตึงตามแนวเส้นที่เราสักเลยนะครับ มันจะทำให้เราสักง่ายนะครับ แล้วก็เส้นมันจะไม่เอียงหรือไม่เบี้ยวด้วยนะครับ เวลาสักก็จะได้สักง่าย ๆเลยนะครับ เพราะว่าผิวหนังมันตึงอยู่แล้วครับ ในตำแหน่งที่เราสักนี้นะครับ ผมบนลงล่างล่างขึ้นบนได้หมดนะครับ ผมอยู่ที่เราถนัดนะครับนี่นะครับ อันนี้ผมก็จะเอียงเข็มไปตามทิศทางของเส้นเลยนะครับ มันจะทำให้สักง่ายมากๆเลยนะครับ บางคนก็ถนัดเดินถอยหลังนะครับ ผมถนัดเดินไปหน้าอย่างเดียวนะครับ ผมจะไม่ถอยหลังนะครับ อะไรที่เราทำไปแล้วผ่านไปแล้วนะครับ เราไม่สามารถแก้ไขมันได้ครับ เราต้องเดินหน้าอย่างเดียวนะครับ ผม เทคนิคในการสักที่ทำให้แบบสักไม่เลอะนะครับเราก็จะแปะวัสลีนบางๆนะครับ ก่อนที่จะลงเข็มนะครับ ตามตำแหน่งตรงนั้นเลยนะครับ ผมเวลาเช็ดก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ก็แค่แบบซับๆเอาเบาๆนะครับ ไม่ต้องแบบถูแรงๆนะครับ จะทำให้ลูกค้าเจ็บด้วยนะครับ ถ้าเราเช็ดแรงนะครับ อันนี้ก็จะซับๆเอาพอนะครับ มันก็จะไม่เลอะแบบของเรานะครับ เราก็จะทำงานได้แบบสบายนะครับ ผมง่าย ๆเลยนะครับ ตามนี้นะครับ เอาไปปรับใช้ดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลองเทคนิคนี้นะครับ ในการเช็ดนะครับ แนะนำนะครับ แรก ๆ ก็อาจจะทำยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเราไม่ชินนะครับ ผมก็ต้องค่อยๆฝึกทำไปครับ แต่ว่าเทคนิคนี้คือผมใช้มานานแล้วนะครับ ในการแบบซับเอาเบาๆนี่นะครับ มันจะทำให้ลูกค้าแบบไม่เจ็บด้วยนะครับ ผมยิ่งถ้าสักไปนานๆ ยิ่งเราแบบเช็ดแรงนี่ลูกค้าเจ็บแน่นอนนะครับ ผมหนึ่งเคล็ดลับนะครับ ในการซับให้มันติดให้มันเช็ดออกได้ง่ายๆ ก็คือเราจะทำทิชชู่ที่เราจะเช็ดนี้ให้มันเปียกนิดนึงนะครับ ก็อาจจะบางๆหมาดๆครับ ฉีดน้ำใส่หมาดๆนะครับ เวลาซับก็จะได้ซับหมึกออกได้ง่ายนะครับ ผมใครที่สักอยู่ลองเอาไปทำตามได้นะครับ ผมผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ ผม
แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ ลองไปทำตามดูนะครับ
ลูกค้าก็ค่อนข้างนิ่งนะครับ ผมก็เลยทำงานได้ง่ายด้วยนะครับ ผมตำแหน่งนี้ก็เจ็บประมาณ 50% นะครับ ไม่เจ็บมากนะครับตำแหน่งนี้นะครับ ผมเพราะว่าเป็นส่วนกลางของกล้ามเนื้อพอดีเลยนะครับมาถึงขั้นตอนการลงสีนะครับ ผมก็จะสะบัดเข็มไปตามทิศทางที่เราต้องการให้สีมันอ่อนนะครับ เข็มที่ใช้ลงสีก็จะเป็นเข็มที่เดินเส้นเลยนะครับ ผมก็จะใช้เข็มเบอร์เดียวกันเลยนะครับ งานนี้ใช้เข็มเดียวนะครับ เบอร์ 11 RL นะครับผมเข็มที่ใช้นะครับ 1211 RL นะครับผมจะเป็นเบอร์ใหญ่กว่า 10 นะครับ รหัสนี้นะครับสำหรับในการสักยันต์รูปนี้นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมใช้เวลาไม่นานนะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับ ผมยันสาลิกาจิกซับนะครับ ผมฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจสักนะครับ ผมช่างบอสมุกดาหารยินดีรับใช้ครับร้านเปิดทุกวันนะครับ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมราคาไม่แพงนะครับ ผมลายสวยๆถูกใจแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ